สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับยายมง มื้อนี้ยายมงได้ดอกกระเจียวมาค่ะ นี่ก็มีปลาทูพร้อม ยายมงสิมาตำปลาทูใส่บักม่วงค่ะพี่น้อง ปิ้งปลาทูแล้วก็สิมาตำใส่บักม่วง กินกับนึ่งดอกกระเจียวค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบ ก่อนอื่นก็สิไปลงมือนึ่งดอกกระเจียว ปิ้งปลาทูก่อนค่ะ ปลาทูปิ้งเรียบร้อยค่ะ ก็สิมาแกะเอาเนื้อเพื่อที่สิไปตำ บักม่วงก็ฝานเปียกเรียบร้อย บักม่วงสับเรียบร้อยค่ะ ปลาทูแกะเรียบร้อย หอมซอยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปยายมงก็สิลงมือตำเลยค่ะ ตำปลาทูใส่บักม่วง บักม่วงลงไปตำก่อนค่ะ ม่วงให้แหลกให้อ่อนนุ่มจักหน่อยค่ะพี่น้อง ค่อยเอาปลาทูลงไป ปลาทูลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเล็กน้อย ก็สิปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ คั่วใหม่ๆหอมๆพี่น้อง คั่ว ตามด้วยชูรส น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ใส่ปลาร้าจักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลายเพราะว่าปลาทูมีความเค็มอยู่แล้ว ตามด้วยหอมที่หั่นซอยไว้ค่ะ มีสะระแหน่ ซี่หอม หอมเปรย์ค่ะ แล้วก็ต้นหอม รวมหลายอย่างค่ะ หลายหอม หั่นรวมกันไปเลย ปรุงเครื่องครบเบิดแล้วก็ตำเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลย เอาแล้วค่ะ ชิมก่อน ชิมรสเบิ่งก่อน บ่เผ็ดปานใดค่ะ ตัวนี้พริกนิดหน่อย ความนัวพอดีแล้วค่ะ ความนัวพอดีแล้วค่ะ แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ตำบักม่วงใส่ปลาทูค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตำบักม่วงใส่ปลาทูผงๆ จานใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ ตำปลาทูใส่บักม่วง กินกับนึ่งดอกกระเจียวค่ะ ก็มีผักกระถินอ่อน ใบบักกอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ